เชื่อว่าแม่ๆหลายๆท่านค่ะต้องอยากอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าตัวน้อยตลอดเวลาเลยใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าบางทีก็กังวลค่ะว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะเผลอไปนอนทับลูกค่ะและเตียงนอนสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยค่ะก็ไม่ได้ปลอดภัยสำหรับทารกอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะวันนี้ BabyGift ค่ะจึงมีตัวช่วยที่ดีค่ะให้แม่ๆเนี่ยนะคะได้อยู่ใกล้ชิดกับเจ้าตัวน้อยตลอดเวลาเลยตรงนี้เลยค่ะที่นอน M-Position จากแบรนด์ Elava นั่นเองค่ะ ที่นอนนะคะ M-Position ค่ะมาพร้อม support ค่ะที่จะช่วยจัดท่านอนให้กับน้องๆหนูๆนะคะให้นอนได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะในลักษณะของ M-Posture ค่ะโดยที่ให้ขาทั้งสองข้างของน้องเนี่ยค่ะนอนในลักษณะของเป็นรูปตัว M แบบนี้นั่นเองค่ะและที่สำคัญเลยค่ะเขาได้ผ่านการทดสอบนะคะการันตีคุณภาพค่ะจากสถาบันชั้นนำต่างๆมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ะสถาบัน เอฟ ดี เอ ค่ะหรือว่าจะเป็นสถาบันนะคะ ไอ เอส ดี ไอ ค่ะที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนั่นเองนะคะรวมไปถึงค่ะเขายังเป็นที่นอนค่ะที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกสันหลังค่ะประจำโรงพยาบาลโซลยูนิเวอร์ซิตี้นะคะจากประเทศเกาหลีใต้แนะนำให้ใช้อีกด้วยค่ะ ทารกค่ะใช้เวลาส่วนมากนะคะไปกับการนอนหลับพักผ่อนใช่ไหมล่ะคะเพราะฉะนั้นค่ะหนึ่งสิ่งค่ะที่แม่ๆนะคะควรจะต้องคำนึงถึงค่ะนั่นก็คือในเรื่องของวัสดุของเบาะรองนอนนั่นเองค่ะเบาะรองนอน M-Position ของเราค่ะทำจาก Memory Foam ค่ะทั้งชิ้นเลยนะคะมีคุณสมบัติค่ะในเรื่องของการกระจายน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วก็มีความหนาแน่นนะคะให้สัมผัสที่นุ่มค่ะเมื่อกดลงไปค่ะเขาก็จะสามารถคืนตัวได้อย่างรวดเร็วเลยเรียกว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีค่ะที่เบาะรองนอนควรจะมีนั่นเองค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อที่สำหรับหมอนเลยนะคะหมอน Egg Pillow ค่ะตรงนี้ก็มีในลักษณะเป็น C shape นะคะที่จะช่วยค่ะในเรื่องของการประคองศีรษะของน้องๆหนูๆเลยค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยค่ะเขานะคะยังมีกระดูกคอที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงค่ะอาจจะต้องช่วยประคองกันตั้งแต่เล็กนั่นเองนะคะรวมถึงค่ะลักษณะ U shape ตัวนี้ค่ะก็จะช่วย support ค่ะในช่วงหัวไหล่ของน้องๆหนูๆค่ะให้น้องเนี่ยนะคะสามารถนอนได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นค่ะรวมถึงค่ะเขายังมีรูระบายอากาศค่ะตรงนี้ก็จะช่วยนะคะในเรื่องของการระบายอากาศค่ะโดยเฉพาะน้องๆเนี่ยค่ะมีเหงื่อออกค่อนข้างมากนะคะทำให้น้องๆเนี่ยไม่ร้องงองแงขณะนอนหลับด้วยค่ะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ผ้าห่อตัว Mass Swaddle กันบ้างนะคะสำหรับลักษณะของผ้าห่อตัวค่ะจะมีนะคะเป็นรูระบายอากาศค่ะให้สัมผัสที่นุ่มนะคะโปร่งสบายค่ะแล้วก็จะช่วยให้ลูกน้อยเนี่ยค่ะกันอาการผวาได้ด้วยนะคะหรือว่าที่เรียกว่า Moro Reflex นั่นเองนอกจากนี้ค่ะยังช่วยป้องกันค่ะการพลิกตัวค่ะสำหรับลูกน้อยค่ะลดการเกิดภาวะ เอส ไอ ดี เอส ในเด็กได้อีกด้วยค่ะต่อมามาดูกันที่ตัว support บ้างนะคะตัวนี้จะเป็นเบาะ M Support ค่ะที่จะช่วยจัดท่านอนให้ลูกน้อยนะคะนอนได้อย่างถูกสรีระของเด็กแรกเกิดอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของเนื้อผ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลอกหมอนค่ะนะคะ หรือว่าจะเป็นปลอกที่นอนค่ะ ก็จะเป็นเนื้อผ้าชนิดพิเศษค่ะ คล้ายๆกับชุดโยคะของคุณแม่นั่นเองค่ะ มีคุณสมบัตินะคะในเรื่องของความยืดหยุ่นค่ะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะคะ และที่สำคัญค่ะก็จะช่วยนะคะให้แห้งง่ายด้วยค่ะ เมื่อมีการนำไปซักลดการสะสมของเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียอีกด้วยค่ะ เบาะรองนอน M-Position นะคะ มีขนาดกว้างถึง แปดสิบเอ็ด เซนติเมตรเลยค่ะ ช่วยให้ลูกน้อยนะคะ นอนได้อย่างสบายค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดอีกด้วยนะคะ พร้อมทั้งค่ะขอบด้านข้างนะคะ มีความสูงนะคะถึง สิบสาม เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้จะมีลักษณะเหมือนเป็นเกราะป้องกันเลยค่ะ แล้วก็ช่วยไม่ให้คุณแม่เผลอพลิกมาทับตัวลูกน้อยอีกด้วยนะคะ เหมาะสำหรับค่ะเป็นเบาะนอน co-sleeping มากๆเลยนะคะ ที่จะให้คุณแม่ค่ะนอนร่วมกันกับลูกน้อยได้นะคะ การที่คุณแม่ค่ะอยู่ใกล้ชิดกับลูกน้อยค่ะ ก็จะส่งผลค่ะ ในเรื่องของความมั่นคงค่ะ ทางด้านอารมณ์นะคะ แล้วก็สุขภาพจิตที่ดีของตัวทารกอีกด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเลยค่ะ ตั้งแต่น้องแรกเกิดไปจนถึงน้อง สิบสอง เดือนเลยค่ะ อีกทั้งนะคะ เขายังมีมาให้เลือกด้วยกันถึง สอง สีเลย จะแตกต่างตรงที่เบาะรองนอนทางด้านนี้นะคะ มีเป็นสีเขียวมิ้นท์แบบนี้ค่ะ แล้วก็สีเทาด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกสีที่คุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบได้เลยค่ะ เบาะรองนอน M-Position นะคะ จากแบรนด์ Elava ค่ะ เป็นเบาะรองนอนที่น่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับแม่ๆนะคะ ที่ต้องการนอนใกล้ชิดกับลูกน้อยค่ะ รับรองเลยค่ะว่าเลือกไปไม่ผิดหวังนะคะ คุณภาพดีทุกส่วน BabyGift ขอแนะนำเลยค่ะสำหรับคุณแม่นะคะที่ต้องการจะมาสัมผัสสินค้าตัวจริงค่ะ สามารถมาได้เลยค่ะ ที่ร้าน BabyGift ทั้ง แปด สาขาค่ะ หรือว่ายังมีคำถามเพิ่มเติมค่ะ สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องๆจาก BabyGift ตอบกลับโดยเร็วที่สุดเลยค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ ช่อง BabyGift Channel ของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ